หลายคนเช่นเดียวกันครับห่วงในเรื่องของสุขภาพนะครับผมแต่ว่าการใส่ที่ถูกต้องครับมีข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขมาฝากกันครับว่า หน้ากากเนี่ยทำความเข้าใจเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่ามีอยู่สองแบบที่กำลังได้รับความนิยมแบบแรกคือหน้ากากผ่าตัดครับที่มีขายกันตามท้องตลาดทั่วไปนะครับก็คือแบบที่อยู่ในมือนั่นเองหรือว่าที่เห็นในรูปนี่นะครับแบบนี้จะป้องกันเชื้อโรคได้ห้าไมครอนครับหรือว่าร้อยละแปดสิบเขามีอายุการใช้งานเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าหยิบมาปุ๊บใช้ได้ไปตลอดทั้งเดือน
ค่ะ อืมอืมอืม
สามวันเท่านั้น
อ๋อ
เออนะครับและทีนี้ดูการสวมใส่ต้องถูกต้องด้วยนะครับก็คือต้องนำด้านที่มีสีเข้มออกด้านนอก
ค่ะ
ก็คืออย่างนี้อย่างอย่างถ้าในมือผมเนี่ยคือมันจะมีสีเขียวกับสีขาวใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นเยื่อๆสีเขียวหรือสีฟ้าเนี่ยนะครับให้เอาออกครับผมนะครับและที่สำคัญเขาจะมีเป็นรอยพับย่นๆอย่างเงี้ย
อืม
จะต้องเอารอยพับทิ้งลงด้านล่าง
ค่ะ
คือบางแบรนด์เนี่ยเขาจะมีเป็นเป็นเหมือนเหล็กเป็นขอบอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับเอาเหล็กไว้ด้านบนด้วยเอารอยพับด้านล่างเพราะว่าหลายๆคนใส่ผิดครับเพราะว่าถ้าใส่ผิดกลับด้านปุ๊บแทนที่จะช่วยระบายฝุ่นเวลาช่วง
อืม ค่ะ
มันจะกักเก็บฝุ่นแทน
อ๋อมันเป็นร่องเอาไว้ใช่ไหมคะฝุ่นมันจะเข้าไป
ถูกต้องครับผมและที่สำคัญคือเวลามันเก็บฝุ่นเยอะเนี่ยมันจะทำให้หายใจลำบาก
อืมใช่
วิธีการคงไม่ต้องบอกเนอะก็แค่ร้อยใส่หูเข้าไป
<laughs> ก็จับตรงนี้แล้วก็ลอยเข้าไป
ถูกต้องครับมีหน้ากากอีกหนึ่งแบบด้วยกันนะครับนั่นคือหน้ากากรุ่น เอ็น เก้าห้า ครับผมหลายคนนึกว่าโทรศัพท์มือถือ
<laughs> เออจริงๆก็ขาวเลยเหมือนโทรศัพท์มือถือเลย
แบบนี้จะกรองได้ละเอียดกว่าชนิดแรกครับเขามีแบบวาล์วเปิดปิดด้วยจะทำให้หายใจสะดวกยิ่งขึ้นถ้ามีวาล์วนะครับส่วนแบบไม่มีวาล์วคือแต่แต่แบบไม่มีวาล์วเนี่ยจะได้รับความนิยมมากกว่าเพราะว่าราคาถูกกว่านะครับแต่ว่าข้อเสียคือถ้าใส่นานๆอาจจะหายใจลำบากหน่อย
ค่ะ อืม อืม อ๋อค่ะ
เพราะว่ามันจะดูเป็นกระป๋องแล้วแล้วเวลาคนเดินแบบเป็นแบบรถไฟฟ้าเห็นจะแบบอุ๊ยเยอะไปไหมอะไรแบบนี้
แอนแอนเคยทะแอนเคยเจอค่ะแอนก็โอ้มีหลายแบบจริงๆมีแบบเป็นวาล์วเจอเป็นแบบเป็นวาล์วอืม
ใช่นะครับแต่เขาแนะนำว่าแบบ เอ็น เก้าห้า เนี่ยนะครับสำหรับน้องๆเด็กๆเนี่ยนะครับไม่แนะนำให้ใส่
เพราะว่า
เพราะว่ามันจะทำให้หายใจลำบากไงแล้วเวลาคือเขาจะไม่รู้ว่าอึดอัดยังไงนะครับเวลาเวลาใส่ถ้าเป็นใส่พวกนั้นคืออย่าดึงอย่างนี้นะครับถ้าเป็นพวก
อืม
เอ็น เก้าห้า เขาบอกให้ประคองด้านด้านหน้ามันจะเป็นกระป๋องอย่างนี้ใช่ไหมกระพองกระประคองด้านหน้าปุ๊บแล้วค่อยดึงคือครอบไปเสร็จแล้วค่อยๆดึงร้อยใส่ทีละหู
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
ถูกต้องครับผมนะครับแต่ทั้งสองแบบครับเขาย้ำมาว่าถ้ามีการชำรุดมีรอยเปื้อนหรือว่ามีรอยฉีกขาดควรจะทิ้งทันทีเช่นเดียวกับแบบนี้เขาบอกมีอายุสามวันบางคนก็อ่ะนะซักครับตากเอามาใช้ใหม่
อืม แต่รุ่นนี้มันเป็นรุ่นใช้แล้ว <laughs> รุ่นใช้แล้วทิ้งใช่ไหม
จะกระไรอยู่ ถูกต้องเป็นเอาแต่ว่าแหมนะบางคนก็ ก็
รู้สึกว่า
นะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับมันจะไม่คุ้มครับผมนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของอย่างที่บอกว่าหน้ากากมันเป็นเรื่องของแฟชั่นใช่ไหมบางคนใส่เพราะแฟชั่นเราก็เลยมีภาพแบรนด์หลายแบรนด์เลยทีเดียวหยิบมาเป็นแฟชั่นอ่ะอันนี้จากญี่ปุ่นครับผม
ค่ะ อืม ใช่แล้ว ค่ะ อืม
มีเป็นลิงบ้างนะครับมีเป็นการ์ตูนมีเป็นอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ
กิ๊บเก๋ เออ
ดูสิเก๋มาก
น่ารักมากเลยอันนี้เข้าใจทำ
คือดูไปดูมาอันสีชมพูเนี่ยจะจะอันสีชมพูตะกี้เนี่ยจะดูเหมือนไม่ใช่หน้ากากนะจะดูเป็นอย่างอื่นไป อันนี้ขนาดแบรนด์ไฮโซบ้างครับรุ่นโมโนแกรมมาเลย
มีเหมือนกันไงมีเหมือนกันอืม
อืมไม่ธรรมดาเลยครับของเราก็มีครับอินเทรนด์สุดๆนี่
เอาเลยค่ะ น่ารักเนาะ
เห็นไหม
เนี่ยซื้อจากเชียงใหม่ใช่ไหมคะ
<laughs>
เป็นรูปน้องหมีแพนด้า
เป็นไงล่ะ
ไปเที่ยวมาใช่ไหม
ถูกต้องครับมีคนฝากมา
อ่าใช่แล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆเกี่ยวกับการใส่หน้ากากที่ถูกต้องจริงๆต้องดึงเข้ามาครอบตรงนี้ด้วย
ถูกต้อง
มันจะได้กันได้หมด